ภาวะโลกเดือด ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ตามมาและการสร้างอนาคตที่ยั่งยืน ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา นายอันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการใหญ่องค์การสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น ได้ออกมาประกาศระบุว่า ยุคภาวะโลกร้อนสิ้นสุดลงแล้ว พวกเรากำลังอยู่ในยุคภาวะโลกเดือด ภาวะโลกเดือดกลายเป็นแรงกำหนดสำคัญในการเปลี่ยนแปลงโลกของเราในการแก้ปัญหาอันซับซ้อนของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ภาวะโลกเดือดมาจากสี่ปัจจัยหลักดังต่อไปนี้ หนึ่ง การกระทำของมนุษย์จากการปลดปล่อยแก๊สเรือนกระจกสูงขึ้นต่อเนื่อง ทำให้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ย หนึ่งจุดสอง องศาเซลเซียส สอง ปรากฏการณ์เอลนิโยที่รุนแรง ทำให้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นอีก ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสาม องศาเซลเซียส สาม ช่วงเวลาการปลดปล่อยพลังงานสูงสูงจากดวงอาทิตย์ทำให้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นอีกประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า องศาเซลเซียส สี่ การระเบิดของภูเขาไฟทองเกอร์ฮังก็ทำให้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นอีกประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สามห้า องศาเซลเซียส ผลกระทบ สิบ ประการของปรากฏการณ์นี้ โดยให้ความเข้าใจเกี่ยวกับความเชื่อมโยงที่ซับซ้อนระหว่างอุณหภูมิที่สูงขึ้น และผลกระทบต่อระบบนิเวศ หนึ่ง ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น ปรากฏการณ์ของระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นปรากฏขึ้นอย่างมาก โดยได้แรงหนุนจากการละลายของแผ่นน้ำแข็งขั้วโลกและธารน้ำแข็ง ควบคู่ไปกับการขยายตัวของน้ำทะเลเนื่องจากอุณหภูมิที่สูงขึ้น การศึกษาในวารสาร Nature Climate Change ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เตือนถึงมิเตอร์วัดที่อาจเพิ่มขึ้นหรือมากกว่านั้นภายในสิ้นศตวรรษนี้ ซึ่งส่งเสียงเตือนสำหรับชุมชนชายฝั่งทั่วโลก สอง เหตุการณ์สภาพอากาศสุดขั้ว ภาวะโลกเดือดขยายความถี่และความรุนแรงของเหตุการณ์สภาพอากาศสุดขั้ว พายุเฮอริเคนความแห้งแล้งน้ำท่วม และคลื่นความร้อนกลายเป็นเรื่องปกติมากขึ้น โดยเหตุการณ์ต่างๆ เช่นพายุเฮอริเคนเออร์มา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ แสดงให้เห็นผลกระทบร้ายแรงจากสภาพอากาศสุดขั้วเหล่านี้ ซึ่งเชื่อมโยงกับอุณหภูมิพื้นผิวน้ำทะเลที่อุ่นขึ้นอ สาม การสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ ความสมดุลอันละเอียดอ่อนของระบบนิเวศถูกรบกวน เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงแหล่งที่อยู่อาศัย และรูปแบบการอพยพ แพลตฟอร์มนโยบายวิทยาศาสตร์ ระหว่างรัฐบาลว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพ และบริการระบบนิเวศ ไอ พี บี เอส เน้นย้ำถึงการลดลงอย่างต่อเนื่องของความหลากหลายทางชีวภาพทั่วโลก โดยมีสาเหตุมาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและปัจจัยอื่นๆ ที่เกิดจากมนุษย์ สี่ การทำให้เป็นกรดในมหาสมุทร มหาสมุทรซึ่งทำหน้าที่เป็นแหล่งกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ส่วนเกินและเผชิญกับภาวะกรด ซึ่งเป็นภัยคุกคามต่อสิ่งมีชีวิตในทะเลและระบบนิเวศ งานวิจัย Science Advances ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เน้นย้ำถึงผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตทางทะเลที่สำคัญ โดยเน้นความเชื่อมโยงระหว่างการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสุขภาพของมหาสมุทร ห้า ผลกระทบต่อการเกษตร การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิและรูปแบบการตกตะกอนทำให้เกิดผลกระทบต่อการเกษตรทั่วโลก ส่งผลกระทบต่อผลผลิตพืชผลและการผลิตอาหาร องค์การอาหารและการและการแห่ง เอฟ เอ โอ รายงานว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศกำลังส่งผลกระทบต่อความมั่นคงด้านอาหารของโลก ซึ่งก่อให้เกิดความท้าทายต่อระบบการเกษตรของโลก หก ภัยคุกคามต่อทรัพยากรน้ำ การขาดแคลนน้ำกลายเป็นภัยคุกคามที่ใกล้จะเกิดขึ้น เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้รูปแบบการตกตะกอนเปลี่ยนแปลงไป รายงานความเสี่ยงทั่วโลกของ World Economic Forum ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระบุว่าวิกฤตการณ์น้ำเป็นความเสี่ยงระดับโลกอันดับต้นๆ โดยเน้นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและความพร้อมของน้ำ เจ็ด ความเสี่ยงด้านสุขภาพ สภาพภูมิอากาศมีอิทธิพลต่อการแพร่กระจายของพาหะนำโรค ส่งผลต่อการแพร่กระจายของโรคติดเชื้อ การศึกษาในเดอะแลนซิตเตือนถึงการแพร่กระจายของโรคต่างๆ เช่นมาลาเรียและไข้เลือดออกซึ่งตอกย้ำถึงความเสี่ยงด้านสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับโลกที่ร้อนขึ้น แปด การพลัดถิ่นของชุมชน ชุมชนเผชิญกับความเป็นจริงอันโหดร้ายของการอพยพที่เกิดจากสภาพภูมิอากาศ ซึ่งได้รับแรงหนุนจากระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น เหตุการณ์สภาพอากาศที่รุนแรง และการเปลี่ยนแปลงด้านสิ่งแวดล้อม รายงานจากหมู่เกาะแปซิฟิกเช่นคิริบาสและตูวาลูเน้นย้ำถึงความท้าทายที่ประเทศเหล่านี้เผชิญและกระตุ้นให้เกิดการอภิปรายเกี่ยวกับความจำเป็นเร่งด่วนในการย้ายถิ่นฐาน เก้า น้ำแข็งและชั้นดินเยือกแข็งถาวรละลาย อุณหภูมิที่อุ่นขึ้นเร่งการละลายของน้ำแข็งอาร์กติกธารน้ำแข็งและชั้นดินเยือกแข็งถาวรปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่สะสมไว้และมีส่วนทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ศูนย์ข้อมูลหิมะและน้ำแข็งแห่งชาติรายงานเกี่ยวกับการละลายของแผ่นน้ำแข็งกรีนแลนด์ซึ่งส่งสัญญาณผลกระทบที่กว้างขวางต่อภูมิภาคชายฝั่ง สิบ ความแตกต่างทางสังคมและเศรษฐกิจ ชุมชนที่เปราะบางต้องรับผลกระทบร้ายแรงจากสภาพภูมิอากาศส่งผลให้ความไม่เท่าเทียมทางสังคมและเศรษฐกิจที่มีอยู่รุนแรงขึ้น รายงานจากธนาคารโลกเน้นย้ำถึงการกระจายผลกระทบด้านสภาพภูมิอากาศที่ไม่เท่าเทียมกัน ผลกระทบ สิบ ประการข้างต้นนี้เน้นย้ำถึงความเร่งด่วนของการดำเนินการร่วมกัน ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมที่เชื่อมโยงถึงการต้องการแนวทางแบบองค์รวมและครอบคลุม เพื่อบรรเทาผลกระทบเหล่านี้และสร้างอนาคตที่ยั่งยืนรัฐบาลธุรกิจและบุคคลต่างๆจะต้องยอมรับนโยบายและความคิดริเริ่มที่ครอบคลุม ซึ่งรวมถึงการเปลี่ยนไปใช้แหล่งพลังงานหมุนเวียนการดำเนินการตามแนวทางการใช้ที่ดินอย่างยั่งยืนและส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก